สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้พูดถึงระบบพิกัดเชิงขั้วคราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างระบบพิกัดเชิงขั้วกับระบบพิกัดฉากเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ทบทวนอีกครั้งนึงเนาะพิกัดฉากก็คือแกน x แกน y พิกัดเชิงขั้วคือ r กับเซตานะคะดังรูปที่เราเห็นอยู่ในสไลด์นี้นะคะดังรูปที่เราเห็นอยู่ในสไลด์เราจะเห็นว่าแกน x คือแนวนอนแกน ตั้งคือแนว แกน x คือแนวนอนแกน y คือแนวตั้งนะคะแล้วจุดนี้คือจุดที่ถ้าอยู่ในระบบพิกัดฉากเราเรียกว่าอยู่ตำแหน่ง x comma y ก็คือพิกัด x y นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดเราจะแปลงให้อยู่ในรูปพิกัดเชิงขั้วจุดนี้แทนที่จะเป็น x กับ y จะกลายเป็น r แล้วก็เซตาทันที ซึ่ง r เนี่ยก็คือระยะจากจุดกำเนิดมายัง ตำแหน่งที่จุดนี้อยู่นะคะแล้วก็เซตาคือมุมที่กวาดจากแกน x มายังแกนที่เป็นตำแหน่งจุด P อยู่นั่นเองก็คือกวาดจากแกน x ไปหา แกน P แกนของจุด P นะคะก็คือมุมเซตาคราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์2อย่างนี้ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงนะคะพิกัดเชิงขั้วกับพิกัดฉากนะคะคราวนี้เราบอกว่าระยะทางจากในเนี้ยระยะทางบนแกน x เนี่ยเรามีระยะเป็น x ตัวสีแดงนะคะระยะแนวตั้งเนี่ยก็คือระยะแกน y นะคะเป็นสีแดง y เป็นสีแดงแล้วระยะ ถึงจากจุดกำเนิดจนถึงจุด P เนี่ยคือระยะ r แล้วก็มีมุมเป็นมุมเซตานะคะเราจะเห็นว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก คราวนี้ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากความสัมพันธ์ของเขาก็จะเกี่ยวข้องกับพีทาโกรัสทันทีนะคะเราบอกว่าพิกัดเชิงขั้วก็คือพิกัดที่เป็นส่วนประกอบของ r กับเซตานะคะพิกัดฉากก็คือพิกัดที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะคะเราบอกว่าถ้า x ระยะ x ตัวนี้ถ้าอยู่ในรูปของ r กับเซตาเราจะได้ว่า x เท่ากับ r cos เซตา ถ้าเราเรียนในฟิสิกส์เราจะเรียกว่าของเขาก็คือการแตกแรงเนาะแตกแรงในแนวนี้นะคะอาจารย์ก็จะไม่ให้รายละเอียดถึงขนาดนั้นนะคะตอนนี้เราก็รู้กันว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ r cos เซตา ถ้าอยู่ในพิกัดฉากเราเรียกเขาว่า x แต่ถ้าในพิกัดเชิงขั้ว x มันก็คือ r cos เซตานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ y นะคะ y ระยะ y ตัวนี้ถ้าอยู่ในพิกัดฉากคือ y แต่ถ้าอยู่ในพิกัดเชิงขั้ว y คือ r sin เซตา ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์แล้วนะสองอย่างแล้วนะ x คือ r cos เซตา y คือ r sin เซตานะคะ และเราก็ได้อีกว่าเขาคือความสัมพันธ์บนระบบพิกัดฉาก เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากเราก็จะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสจำได้ไหม ด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ square root ของ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง ด้านประกอบมุมฉากบวกกันยกกำลังสอง นั่นแปลว่า r ตัวนี้หาได้จาก square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง จริงๆพีทาโกรัสมันคืออะไรจำได้ไหมพีทาโกรัสมันคือ r กำลังสองเท่ากับประกอบมุมฉากกำลังสองบวกประกอบอีกข้างหนึ่งกำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราหา r เดียวได้ r เดียวก็เลยกลายเป็นบวกลบ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองซึ่งเป็นที่มาให้เราได้สูตรนี้นั่นเองนะคะ คือสูตรนี้มาจาก ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ทำนองเดียวกันเนาะค่าเซตา เซตาตัวนี้หาได้จากอะไร ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตรีโกณมิติที่เราเคยเรียนตั้งแต่ม.3 เนี่ยคืออะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ไซน์ก็คือ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดใช่ไหมคะ ไซน์ เท่ากับตรงข้ามมุม ส่วนตรงข้ามมุมฉาก cos ก็คือข้ามฉากชิดฉาก แล้วก็ tan ก็คือใครคะ ข้ามชิด ถ้าเกิดเราอยากจะหาไซน์เนี่ย เพราะฉะนั้นไซน์ตรงข้ามมุม ตรงข้ามมุมก็คือตรงข้ามมุมนี้นะคะ ตรงข้ามมุมเซตาตรงข้ามมุมก็คือ y เพราะฉะนั้นตรงข้ามมุมก็คือ y ส่วนตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากก็คือ r y ส่วน r ถ้าเกิดสมมุติเป็น cos cos ชิดฉากก็คือ x ส่วนด้วย r แล้วก็ tan tan คือใครนะคะ tan คือข้ามชิด ข้ามชิดคือใครนะ ตรงข้ามมุมส่วนประชิดมุม ก็เลยกลายเป็นอะไรนะ y ส่วน x คราวนี้คำถามคืออาจารย์ขา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะหาเซตา เราหาเซตาของความสัมพันธ์ไหนดี จะไซน์ cos หรือ tan ถ้าจะเป็นไซน์กับ cos เราจะต้องหาค่า r มาก่อน วุ่นวายไปอีก เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ค่า r เราจะต้องหาค่า r เรารู้แค่ค่า x แล้วก็รู้แค่ค่า y ดังนั้นถ้าหาด้วยความสัมพันธ์ cos เราก็ต้องหาค่า r ก่อนเช่นเดียวกัน ก่อนที่เราจะหาค่า cos เซตาได้ แต่ถ้าเราหาความสัมพันธ์ของ tan tan เราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรก่อน เราสามารถแทนได้เลย ดังนั้นเวลาเขานิยมที่จะหาเซตาเขาจะหาเซตาจากความสัมพันธ์ tan ความสัมพันธ์ tan เราก็เลยได้ว่า tan เซตาเท่ากับ y ส่วน x มุมอะไรล่ะที่มีค่าเท่ากับ y ส่วน x เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเซตาก็คือ arc tan y ส่วน x นั่นเอง ได้ความสัมพันธ์ 3 ตัวแล้วนะ 1 y เท่ากับ r sin เซตา 2 x เท่ากับ r cos เซตา 3 เซตาก็คือ arc tan y ส่วน x นะคะ โดยที่ r หาได้จากบวกลบ square root x กำลัง2บวก y กำลัง2ตอนนี้เราได้ที่มาแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้ถ้าเราจะต้องหาความสัมพันธ์ระหว่าง ฉากกับขั้วขั้วกับฉากหากลับไปกลับมาไม่มีปัญหาสำหรับเราแล้วก็คือใช้แค่แก้สมการนั่นเองนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าน้องลิซ่ามาบอกว่าเซตา r กับเซตาเนี่ยสามารถเป็นไปได้หลายค่าในพิกัดเชิงขั้ว จากพิกัดฉากนะคะ คือจากฉากแค่นี้มันก็จะอาจจะหา r เซตาได้หลายค่านะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราลองมาหาอันแรกก่อนเนาะเขาบอกว่าให้หาพิกัดฉากของพิกัดเชิงขั้ว แสดงว่าตอนนี้ให้ขั้วมาใช่ไหม ถ้าให้ขั้วมาเราก็รู้แล้วว่า 2 ตัวนี้คือ r และมุมตัวนี้คือเซตา ดังนั้นเรารู้ r รู้เซตาเราต้องการที่จะหา x กับ y เพราะต้องการหาฉาก ฉากก็คือหา x กับหา y โอเคค่ะ ดังนั้นเราจึงได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ เอ๊ะอาจารย์อะไรของอาจารย์นะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เริ่มต้นเลยค่ะ เราก็เริ่มเลย เรารู้ความสัมพันธ์อะไรบ้างนะ x เท่ากับ r cos เซตา เพราะฉะนั้น r ก็คือ2เซตาก็คือ cos ลบพายส่วน6เซตาก็คือ2ลบพายส่วน6แล้วหลังจากนั้นเราก็หาค่า x ได้เลยถูกไหมคะ เราจึงได้ค่า x เท่ากับอะไรนะ ได้ค่า x เท่ากับเท่าไหร่คะ คราวนี้เราจะต้องรู้ค่าของ cos ลบพายส่วน6เราต้องรู้ค่าของ cos ลบพายส่วน6 cos ลบพายส่วน6อยู่ไหนหรอ วาดแกนก่อนเลย พายส่วน6ก็คือมุมตาม ทวนเข็มนาฬิกาเนาะ คราวนี้ลบพายส่วน6ของเขาก็จะเป็นอันนี้พายส่วน6พายส่วน6คือ30องศา วาดไม่สวยเลย30องศาอยู่ไหน30องศาอยู่นี่30องศา เพราะฉะนั้นมุม พายส่วน6อยู่นี่ cos คือค่า x cos คือค่า x เพราะฉะนั้น cos ลบพายส่วน6ก็คือตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น x เปลี่ยนไหมคะ x ตรงนี้เปลี่ยนไหมแกน x ไม่เปลี่ยน ดังนั้นเราจึงได้ความสัมพันธ์ว่าถ้าเกิด cos ลบพายส่วน6ก็มีค่าเดียวกับ cos พายส่วน6นั่นเอง ดังนั้นก็เลยได้ที่มาว่าเราก็คือได้2 cos พายส่วน6 2 cos พายส่วน 6 ซึ่งพายส่วน 6 คือ 30 องศา พายส่วน 6 30 องศา ยกกดมือขวาขึ้นมา 30 องศา cos 30 องศาเท่ากับเท่าไหร่คะ cos 3กดมือขวา 30 องศาได้รูท3ส่วน 2 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ 2 คูณกับรูท3ส่วน 2 คูณนะคูณ ดังนั้นคูณอาจารย์ก็เขียนวงเล็บเข้าไปให้รู้ว่าเขาคูณกัน 2 ตัด 2 เราก็เลยเหลือแค่ใครคะ square root 3 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วว่า x เท่ากับ square root 3 ทำนองเดียวกัน y เท่ากับ r sin theta มีค่าเหมือนเดิมค่ะ r คือ 2 แล้วก็ sin theta theta คือลบพายส่วน 6 แต่ลบพายส่วน 6 sin คือ y sin คือแกน y เพราะฉะนั้นแกน y ตัวนี้เป็นบวกเนาะ ถ้าพายส่วน 6 y เป็นบวก แต่ถ้าลบพายส่วน 6 y เป็นลบ ดังนั้นเราจึงได้ว่า cos ลบพายส่วน 6 ก็คือ <coughs> ลบ sin ขอโทษค่ะ sin ลบพายส่วน 6 ก็คือลบ sin พายส่วน 6 เราจึงได้มาเป็น 2 คูณกับลบ sin พายส่วน 6 แบบนี้ ลบคูณกับบวกข้างหน้าก็เลยได้เป็นลบ 2 sin พายส่วน 6 คราวนี้ในส่วนของพายส่วน 6 ในส่วนของพายส่วน 6 sin ส่วนพายส่วน 6 เมื่อกี้กดมือขวา <coughs> กดมือขวา sin ก็คือพาย sin พายส่วน 6 ก็คือ 1 ส่วน 2 ดังนั้นเราจึงได้คำตอบออกมาเป็นลบ 2 คูณกับ 1 ส่วน 2 2 ตัดกับ 2 ได้ ก็เลยเหลือแค่ใครนะคะ เหลือแค่ลบ 1 เพราะฉะนั้นเราได้ความสัมพันธ์แล้วว่าถ้าเกิด r เท่ากับ 2 แล้วก็เซตาเท่ากับลบพายส่วน 6 จะได้ x คือใครนะคะ จะได้ x ก็คือ root 3 แล้วก็ได้ y ก็คือลบ 1 ดังนั้นเราจึงสรุปเลยค่ะ ดังนั้น พิกัดฉากเราจะได้แบบคู่อันดับ x y ตัวนี้ก็คืออะไรนะ root 3 แล้วก็ลบ 1อาจารย์ทำให้ดู 1 ข้อนะคะ อาจารย์ทำให้ดู 1 ข้อ ข้อต่อไปตัวอย่างที่ 2.4 ในชีตให้ทุกคนลองทำดูนะคะ เอ๊ะ 2.3 2.4 2.4 อาจารย์ทำให้ก็ได้ค่ะ 2.4 โอเคค่ะ 2.4 เขาบอกว่าให้เราหาพิกัดเชิงขั้วจากฉาก แสดงว่าฉากคือใครนะ x ก็คือ 1 y ก็คือ 1 ดังนั้นเราจึงได้ว่าพิกัดเชิงขั้วก็คือ r แล้วก็เซตา โอเค เรารู้แล้วค่ะ เรารู้แล้วว่า x คือ 1 y เท่ากับ 1 เรามีความสัมพันธ์ว่า r เท่ากับบวกลบ square root x กำลัง2บวก y กำลัง2แทนค่า r ได้เลย เราก็จะได้เป็น r ก็คือ x x กำลัง2 r ก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2ก็จะเป็น 1กำลัง2แล้วก็บวกด้วย 1กำลัง2ตรงไหนที่เป็น x ก็เปลี่ยนเป็น 1 ตรงไหนที่เป็น y ก็เปลี่ยนเป็น 1 ก็จะได้เป็นบวกลบ square root 1กำลัง2บวก1กำลัง2 1กำลัง2 1คูณกัน2ครั้งก็คือ 1 1บวก1ก็คือ2 square root อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็คือ 2 ก็เลยได้เป็นบวกลบ square root 2เราได้ r แล้วค่ะ เท่ากับ square root บวกลบ square root 2คราวนี้เรามาหาเซตากัน เซตาความสัมพันธ์ว่ายังไงจำได้ไหมคะ เซตาคือ arc tan y ส่วน x เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เป็น arc tan y ก็คือ 1 x ก็คือ 1 1ส่วน 1 ก็คือ 1 แล้วมุมอะไรล่ะที่จะเท่ากับ 1 มุมอะไรที่เท่ามีมุมอะไรที่ tan เซตาเท่ากับ 1 มุมอะไรที่ tan เท่ากับ 1 อาจารย์พูดผิดมุมอะไรที่ tan เท่ากับ 1 คราวนี้เราก็มาดูกันว่ามุมอะไรที่ tan เท่ากับ 1 ดูจากรูปนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นในชีตเนาะมุม30มุม0องศา tan เป็น 0 มุม 30 หรือพายส่วน 6 tan เป็นเท่านี้ มุมที่ tan เท่ากับ 1 ก็คือมุมพายส่วน 4 หรือ 45 องศา มุมที่ tan เท่ากับ 1 ก็คือพายส่วน 4 หรือ 45 องศา แสดงว่าเซตาในที่นี้ก็เลยกลายเป็น 45 องศา หรือพายส่วน 4 หรือพายส่วน 4 นะคะ แต่คราวนี้ด้วยความที่เราบอกว่าอะไรนะ tan ที่เป็น 1 เนี่ยไม่ใช่มีแค่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียว ก็จะเป็น quadrant ที่ 2 กับ quadrant ที่ 4 เพราะ y กับ x เป็นเครื่องหมายเดียวกัน ไม่ใช่สิ ต้องเป็น quadrant ที่เท่าไหร่คะ 1 กับ quadrant ที่ 3 เพราะ y กับ x เป็นเครื่องหมายเดียวกัน เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ x เป็นบวก y เป็นบวก quadrant ที่ 1 ก็คือเป็นบวก อันนี้ก็คือ x เป็นลบ y เป็นลบ quadrant ที่ 3 ก็คือเป็นบวกเหมือนกัน ดังนั้นแสดงว่ามุมที่ให้ค่าเท่ากับ 1 ไม่ได้มีแค่ quadrant ที่ 1 มีค่า quadrant ที่ 3 ด้วย คราวนี้เพราะถ้าจะเป็น quadrant ที่ 3 ด้วย มุมมันก็จะกลายเป็นมุมที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่บ้างคะ มุมก็จะกลายเป็นมุมตำแหน่งที่เมื่อกี้บอกพายส่วน 4 2พายส่วน 4 3พายส่วน 4 4พายส่วน 4 แบ่งทีละ 45 นะ 5พายส่วน 4 6พายส่วน 4 7พายส่วน 4 8พายส่วน 4 นับใหม่นะพายส่วน 4 ทีละ 45 เนาะ0พายส่วน 4 2พายส่วน 4 3พายส่วน 4 4พายส่วน 4 5พายส่วน 4 6พายส่วน 4 7พายส่วน 4 8พายส่วน 4 ดังนั้นตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5พายส่วน 4 ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่พายส่วน 4 ดังนั้นมุมของเราก็เลยกลายเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เขาเป็น tan เซตาเท่ากับ 1 ก็คือ5พายส่วน 4 ดังนั้นเราจึงมีคำตอบอยู่2คำตอบด้วยกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นพิกัดฉากเป็น 1 1 เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เซตาเป็นพายส่วน4แล้วก็5พายส่วน4ดังนั้นพิกัดของเราก็จะเป็นบวกรูท2พิกัดเชิงขั้วเนาะ r เป็นบวกรูท2แล้วก็เซตา r แล้วก็เซตาเป็นพายส่วน4นะคะเซตาเป็นพายส่วน4ต่อไป r เป็นลบรูท2แล้วก็เซตาก็คือใครนะ5พายส่วน4อีกคำตอบหนึ่งนี่คือการแปลงจากพิกัดฉากเป็นพิกัดเชิงขั้วจากพิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉากนะคะเป็นพิกัดฉาก เราก็จะได้แบบนี้กันนะคะคราวนี้ อันนี้คือแปลงแค่จุดเนาะแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะแปลงตัวสมการล่ะแปลงสมการจากพิกัดฉากให้เป็นพิกัดเชิงขั้วฉากก็คือ x กับ y พิกัดฉากก็คือต้องมี x กับ y แต่ถ้าเป็นพิกัดเชิงขั้วปุ๊บจะต้องมี r กับเซตาทันที ดังนั้นจากโจทย์เราบอกว่าเราจะแปลงสมการ x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ16เท่ากับ0เราก็แปลงซะโดยที่เรามีความสัมพันธ์ที่1ความสัมพันธ์ที่1ก็คือ y เท่ากับ r sin เซตาความสัมพันธ์ที่2ก็คือ x เท่ากับ r cos เซตาดังนั้นตรงไหนที่เคยเป็น y ก็เปลี่ยนเป็น r sin เซตาซะตรงไหนที่เคยเป็น x ก็เปลี่ยนเป็น r cos เซตาซะดังนั้นเราจึงได้ว่าจากโจทย์ x กำลังสองของเราเราก็จะได้เป็น r cos เซตา ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ก็คือ r sin เซตาทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย16เท่ากับ0ถามว่าแปลงแค่นี้จบไหมจบแล้วนะคือ น้องก็ไม่ได้มี x y แล้วนี่น้องก็เป็นเชิงขั้วหมดแล้วนี่มี r มีเซตาแต่ว่าเรายังจัดรูปไม่สวยถ้ารูปแบบนี้เราก็ไม่ เราก็มองว่าเราคือยังจัดรูปไม่สวยนะคะมันก็ใช้งานยากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จัดรูปซะยกกำลังสองเป็นยังไงบ้างนะ r ยกกำลังสอง cos ยกกำลังสองเซตา บวก r sin เซตากำลังสองก็คือ r กำลังสอง แล้วก็ sin กำลังสองเซตาแล้วก็ลบ16เท่ากับ0ดึงตัวร่วมออกมาค่ะอะไรที่เหมือนกันนะ r กำลังสองเหมือนกัน cos กำลังสองเซตาบวกด้วย sin กำลังสองเซตาเท่ากับ16ย้ายใครนะคะลบ16ย้ายมาฝั่งขวามือก็เลยกลายเป็นบวก16นะคะ คราวนี้เรามีความสัมพันธ์นี้อีก cos กำลังสองบวก sin กำลังสอง คือ1เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้คือเท่ากับ1เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ตรีโกณ cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับ1ดังนั้นเราจึงได้เป็น r กำลังสองก็เลยเท่ากับ16อะไรยกกำลังสองเท่ากับ16คะก็คือบวกกับลบ4เพราะฉะนั้น r ของเราก็คือเป็นบวก4แล้วก็ลบ4ตามลำดับ บวก4แล้วก็ลบ4ตามลำดับ เราก็เลยได้ตัวนี้ออกมานะคะ ก็เลยได้รัศมีเป็นบวกเสมอ ดังนั้นเราจึงได้ r เท่ากับ4นั่นเองนะคะ r เท่ากับ4ต่อไป ก็เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยบวกลบ4ต่อไปเราข้อ 2.6 ตัวอย่างที่ 2.6 นะคะ ตัวอย่างที่ 2.6 จงแปลงสมการในรูปพิกัดเชิงขั้ว เชิงขั้วเป็นแบบนี้ แล้วแปลงให้อยู่ในรูปของพิกัดฉาก เชิงขั้วเป็นแบบนี้ แล้วแปลงให้อยู่ในรูปของพิกัดฉาก พิกัดฉากก็คือต้องเป็น x เป็น y จากโจทย์นะคะ r เท่ากับ2หารด้วย1ลบ cos เซตา เราก็จัดการเลยค่ะ เขาหารอยู่ ทั้งก้อนเนี่ยถูกหารใช่ป่ะ เวลาย้ายขึ้นไปคูณ ย้ายขึ้นไปคูณ เราก็เลยจะได้เป็น r คูณกับ1ลบ cos เซตา ฝั่งขวามือก็เลยเหลือเท่ากับ2เฉยๆ ดังนั้นเราก็กระจายคูณเข้าไปค่ะ กระจาย r เข้าไป กระจาย r เข้าไป เราก็จะได้เป็น r ลบด้วย r cos เซตาเท่ากับ2เราก็เลยได้ว่าย้ายเข้าไปค่ะ ย้ายก้อนนี้จากลบอยู่กลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นบวกก็เลยได้เป็น2บวกด้วย r cos เซตา ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ฝั่งขวามือซ้ายมือก็เป็น r กำลังสอง ฝั่งขวามือก็เป็น2บวก r cos เซตา ทั้งหมดยกกำลังสอง ยกทั้งสองข้างนะคะ ยกทั้งสองข้างอย่าลืมนะ ยกสองข้างก็คือยกสองข้างแบบนี้ แต่ตอนนี้เวลาเรายกสองข้างอีกฝั่งหนึ่งมันก็คือเป็นทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองสมบูรณ์แล้วก็เป็น หน้าเป็นหลังหน้ากับหน้าบวกหลังกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองก็คือ2กำลังสอง บวก2คูณหน้าก็คือคูณ2คูณหลังก็คือคูณ r cos เซตาแล้วก็บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือใครนะ r กำลังสอง cos กำลังสองเซตา จัดรูปหน่อย เฮ้ย2กำลังสองนะเมื่อกี้นี้อาจารย์สติไม่มีใช่ไหม2กำลังสองก็คือ4บวกด้วย เท่าไหร่นะคะ 4r cos เซตา แล้วก็บวกด้วย r กำลังสอง cos กำลังสองเซตา อ่ะแยกทำไมเนี่ยจริงๆไม่ต้องแยกก็ได้ จริงๆไม่ต้องแยกก็ได้นะคะ แยกทำไมเนี่ยเอาใหม่ ตรงนี้ก็ชัดอยู่แล้วว่าคือใครนะคะ r cos เซตาก็คือ x เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า พื้นที่ไม่มี ได้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนาะr กำลังสองก็คือ x กำลังสอง บวก r กำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วก็2อยู่เฉยๆ r cos theta ก็คือบวกด้วย x ทั้งหมดยกกำลังสอง คราวนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็กระจายได้ค่ะเปิดวงเล็บออกให้หมดค่ะก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4บวก2 2หน้าหลังก็คือ2คูณ2คูณ x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวกด้วย 4x แล้วก็บวก x กำลังสอง ย้ายข้างไปฝั่งซ้ายมือให้หมดเลยค่ะเราก็จะได้อะไรออกมาคะ เรียบร้อยย้ายข้างไปฝั่งซ้ายมือให้หมดเราก็จะได้เป็น ตึก 4x แล้วก็ อันนี้ผิดนะคะ ตึกหนังสือก็ไม่ผิดนะอาจารย์ผิดคนเดียว อันนี้ 4x เพราะฉะนั้นถูกย้ายข้างไปx กำลังสองฝั่งเนี้ยก็เป็นบวกอยู่ใช่ไหมย้ายไปก็เลยเป็นลบมันก็เลยได้เป็น x กำลังสองลบ x กำลังสองซึ่ง x ลบ x กำลังสอง x กำลังสองลบ x กำลังสองเนี่ยคือ0เพราะฉะนั้น x กำลังสองก็เลยหายไปนะคะฝั่งซ้ายมือก็เลยเหลือแค่ y กำลังสอง และย้ายตัวนี้จากบวก 4x ก็กลายเป็นลบ 4x ย้ายจากบวก4ก็กลายเป็นลบ4ฝั่งขวามือไม่เหลือแล้วก็คือ0เพราะฉะนั้นจากสมการพิกัดเชิงขั้วรูปนี้เราก็จะได้อยู่ในรูปพิกัดฉากก็คือรูปนี้นั่นเองนะคะก็รูปนี้นั่นเองนี่คือการแปลงจากพิกัดฉากเป็นพิกัดเชิงขั้วแล้วก็พิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉากนะคะเราก็จะได้เรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ